ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะ พุทธัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขา
สัพพพยวินาสายะปริตตังภูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตตังภู
มา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สรณัง คัจฉามิตติยัมปิ ตัสสะอาหังเตสังธัมมันสังฆันจะอา เวนันตวาสังแทอุปัฏฐเวอเน
สตานตยานสปินโมการาปภาเวนวิคาชันตุงอุปัต นโมการ ภาเวนะสุจะสุเสขิโตสุภาสิตัง จะ ธัมมังกรโมตามังกรโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกา
ติโหตุ พุทธเสโขปริวัน สุจิงสมาธิมานันตริกันยมาอุสมาธินาเตนะสมโมนเว ตัง สัจเจนะสุวัน โต เมตัญจะสัพพโรกัส ตังเวทิตาโพเวน ติสุปฏิปันโน
จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับต่อด้วย นะครับพระเมธีวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็คณะสงฆ์นะครับจะได้ ปิดแผ่นทองนะครับต่อด้วยโปรยดอกไม้นะครับเสร็จสิ้นด้วยการ พรมน้ำ
พรหมจาริสุป ทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนภาหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันลัง สีเสปทวิโภคะเร ธัมมังป ทินังปทาทินังมโนกัมมังปเนติเตปทาทินาป ทินานิกาตวานร ตาเทปทาทิเนชยันโตโพธิ มุเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิต ลังเกสีเสปทวิโภคะ อภิเสเกส
การนี้พระเดชพระคุณพระราชศีลโสภิตนะครับพระเดชพระคุณพระญาณรักขิตและพระเดชพระคุณพระเมธีวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะได้บรรจุนะครับพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณ ยอดพระเกศขององค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับซึ่ง เฉพาะองค์พระสูง 23 เมตร 36 เซนติเมตรนะครับยังไม่รวมฐานนะครับซึ่งรวมกับฐานแล้วนะครับก็อยู่ราวๆ 50 เมตรนะครับซึ่งแห่งนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นจิตศรัทธาร่วมกันนะครับของพุทธศาสนิกชนเราชาวกาฬสินธุ์ทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมแรงศรัทธานะครับที่มาเป็น วันนี้ได้นะครับก็เพราะแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับบริจาคนะครับซื้อแผ่นทองนะครับเพื่อ สมทบทุนนะครับสร้างพระประธานประจำพุทธมณฑลแห่งนี้ซึ่ง วันเวลานะครับก็ได้ล่วงเลยมาจน องค์พระประธานนะครับใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นสุภนิมิตนะครับเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้ร่วมพิธีนะครับในการยกยอดพระเกศนะครับซึ่งจะได้ขึ้นไปประดิษฐานประดับบนพระเศียรขององค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ครับ นะครับเฉพาะท่านหัวหน้าส่วนราชการยุทธนะครับซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชศีลโสภิตนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์พระเดชพระคุณพระญาณรักขิตจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ ท่านพระครูสิริพัฒนนิเทศเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ท่านพระครูสุนทรวินัยรสเจ้าคณะอำเภอคำม่วงธรรมยุทธ นะครับในขณะนี้อาตมาก็ได้ร่วมบันทึกภาพนะครับร่วมกับท่าน
ถ่ายนานๆนะครับพวกเราจะได้ร้อนนานๆ เจ้าถ่ายเฉพาะพระคุณเจ้าทั้งลูก เอาเรียบร้อยแล้วครับ
เสียงขององค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เชิญคณะสงฆ์ถ่ายรูปกาฬสินธุ์นะครับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์พระคุณเจ้า ที่ปีผมไม่มั่นใจแต่ผมมาดำรงตำแหน่งรองผู้การจังหวัดเมื่อปี 60 ก็คณะสงฆ์ก็มีมติร่วมกันนะครับตอนนั้นคิดกันว่าจะเป็น นวะจะเป็นสำริด หรือจะเป็นเนื้อที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับสำริดก็ตั้งแต่สมัยผมดำรงตำแหน่งรองผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์หายไป2 ปี นะครับกลับมาก็ยังไม่เสร็จ นะครับมีการต่อสัญญากับผู้รับจ้าง น่าจะเป็นครั้งที่3หรือครั้งที่4เลยเรางดค่าปรับตลอดครับท่านทำช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุญกุศล นะครับและสุดท้าย การก่อสร้างก็ดำเนินการนะครับต่อสัญญาล่าสุดจับไม้จับมือกันเรียบร้อยครับว่า รอบนี้ต้องเสร็จนะครับ ท่านก็รับปากว่าเสร็จและก็สุดท้ายก็เสร็จจริงๆนะครับเสร็จในเรื่องการก่อสร้างเสร็จนะครับไม่ใช่พวกเราเสร็จ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเมื่อสักครู่ ผมเองก็ได้กราบนมัสการเรียนทางท่านพระราชศีลโสภิตท่านเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธเจ้าคณะจังหวัดมหานิกายว่าจะขอตั้งชื่อ นะครับตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ครับพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธมณฑลของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็เลยกราบเสนอชื่อ นะครับกับทางคณะสงฆ์นะครับนำโดยท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหลวงปู่หนูอินทร์ที่เป็นที่เคารพสักการะของพวกเรา ผมขอตั้งชื่อว่า พระพุทธ กาฬสินธุ์มิ่งมงคล ท่านไม่สาธุหรอครับ นะครับท่านที่ปรึกษาท่านเจ้าคณะท่านเจ้าคณะทั้งสองท่านก็เห็นชอบด้วยนะครับดังนั้นพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวกาฬสินธุ์ที่ตั้งอยู่ที่แก่งดอนกลางแห่งนี้เป็นพระพุทธมณฑลประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ชื่อว่าพระพุทธ กาฬสินธุ์มิ่งมงคลนะครับอันนี้ของเพชรบูรณ์หลวงพ่อเพชรมีชัยนะครับ องค์ที่สามก็เป็นพระประจำจังหวัดมีการก่อสร้างฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เสร็จพร้อมกับศาลากลาง นะครับเสร็จพร้อม
พระยารักขิตเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ณโอกาสบัดนี้ตั้งแต่ครั้งบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมโพธิญาณ ยังมีพระชนชีพอยู่นั้น ไม่ได้เชิญเทพยดาลงมากราบไหว้ขอพรไม่เคยขาด หลังจากพระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมโพธิญาณได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปเทพยดาจะห่างเหินจากมนุษยโลกไปประมาณ100 โยชน์ วันนี้มีเหตุจำเป็นและมีความจำใจชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จะยกเกียรติพระเศียรของพระพุทธ กาฬสินธุ์มิ่งมงคลประจำพุทธมณฑลกาฬสินธุ์ณบัดนี้พร้อมทั้งข้าราชการบ้านเมืองและพร้อมด้วยประธานสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์มาพร้อมกันแล้วข้าพเจ้าพระยาลักขิตจะขออัญเชิญเทพยดา
จะคาเม ตารุวนาคาเนเชหวันรุมิเคเต ภูมาจยันตุเรวา ยารธาริสเมยคากันทปนาคา เดตันตาสันติเกยัง มุนันตา ทวนกระแสอิติปิโสภควา เลิกงามยามดี พฤหัสชัยศรี มหาเศรษฐีลาโภ ชัยศรี มหาเศรษฐีลาโภ นะโมพุทธายะอิติปิโสภควา เลิกงามยามดีพฤหัสชัยศรี อนุโมทามิ
นะครับ รูปที่สองนายณพัชระแสงไกรหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์รูปที่สามผู้
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สุขี อายุโก ภวะ สุขีวัน
ทางนี้ อนุโมทามิ